สำเร็จสูงสุดในรอบการก่อตั้งของเมืองไทย ยี่สิบ ปี ทำไมอยู่ๆคนไทยถึงกรี๊ดกราด สองพันยี่สิบเอ็ด เกีย คาร์นิวัล กัน ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ในปีนี้ถือเป็นงานเปิดตัวรถยนต์ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda City e:HEV หรือจะเป็น Outlander PHEV เป็นต้น และที่พิเศษสุดก็คือ ในปีนี้เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของค่ายรถแบรนด์พรีเมียมที่เริ่มมีบทบาทในด้านกระแส หรือยอดจองมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่า Volvo และความเปลี่ยนแปลงที่น่าสะพรึงก็คือ ลูกค้าชาวไทยให้การตอบรับ All New Kia Carnival เป็นอย่างดีมากๆ และนี่คือความสำเร็จสูงสุดนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทยนตรกิจเกียร์เลยทีเดียว ความสำเร็จของ สองพันยี่สิบเอ็ด Kia Carnival ก็คือ ยอดจองตลอด แปด วันทำได้มากถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า คัน ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ถ้าเทียบกับปีก่อนๆ หรือแม้กระทั่งปีที่เกียร์ไทยแลนด์เคยเปิดตัว Grand Carnival เมื่อครั้งก่อน ก็ยังไม่แรงเท่าวันนี้เลยนะฮะ และเมื่อเช็คจากข้อมูลก็ยืนยันแล้วว่า ยอดจองในปีนี้ นับเป็นความสำเร็จสูงสุดของยนตรกิจเกียร์ในรอบ ยี่สิบ ปีกันเลยทีเดียว บางคนอาจไม่ได้ตกใจกับยอดจอง เพราะว่ามันไม่ใช่แบรนด์รถตลาด แต่อย่าลืมว่าปัจจัยที่ทำให้คนในวงการรถยนต์ และแม้กระทั่งคนในเกียร์ไทยแลนด์ต่างตกใจก็คือ ทุกคนไม่มีใครคาดคิดว่ายอดจองแค่ แปด วันในงานจะทะลุ สี่ร้อย กว่าคัน เพราะปกติทำได้ไม่ถึงครึ่งกันเลย และในตอนนี้อย่างที่ทราบกันว่าสภาพเศรษฐกิจเมืองไทยไม่ค่อยจะลื่นไหลเท่าที่ควรจะเป็นนัก ที่สำคัญราคา All New Kia Carnival โฉมใหม่ตัวท็อปก็พุ่งโดดจากตัวเก่าประมาณหนึ่ง เนื่องจากติดตั้งอุปกรณ์รถยนต์เพิ่มเติม รถแพงขึ้นขนาดนี้แล้วแต่คนก็ยังไม่ยี่ระ และสนใจจองอย่างคับคั่ง และสถิติที่น่าช็อกอีกอย่างคือ ลูกค้าส่วนใหญ่จะจองรุ่นท็อปสุด เอส เอ็กซ์ แอล ราคา สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเสียด้วย ทั้งที่หลายฝ่ายประเมินกันว่าเกรดรองลงมาน่าจะขายดีสุด แต่ทว่าเอาเข้าจริงผิดคาดเลยนะฮะ เท่าที่ดูดูลูกค้าส่วนใหญ่ที่พึงพอใจจะชื่นชอบกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแปลกตาไปจากรถโดยสาร หกถึงสิบเอ็ด ที่นั่งโดยทั่วไป เพราะสัดส่วนตัวรถและมีเส้นสายที่ดูละม้ายคล้ายกับรถ เอส ยู วี มากกว่ารถตู้ทั่วไป และพอลูกค้าส่วนใหญ่ที่พึงพอใจกับความแปลกตาและสวยงามกับรถคันนี้แล้ว เขาก็อยากจะสัมผัสจับจ้องกันนะฮะ และเมื่อเปิดประตูดูข้างในก็จะพบว่า สองพันยี่สิบเอ็ด Kia Carnival มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นจาก Grand Carnival รุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด คือ ดีไซน์ที่ดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น แผงแดชบอร์ดด้านหน้าติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แต่สำหรับคันที่โชว์ในงานนี้ จะมีรุ่น Pre-Production คันสีขาวจากเกาหลีใต้ โชว์อยู่ข้างคันสีเทานะฮะ คันนั้นเป็นหน้าจอสัมผัส แปด นิ้ว อันนั้นไม่ใช่สเปคขายไทย แต่ต้องเอามาโชว์กันก่อนนะครับผม Kitsguy ลองสัมผัสตัวรถก็จะพบว่ามันมีการออกแบบเบาะนั่งตอนหน้าที่นั่งสบายขึ้น ดูโอบกระชับ และดูเหมือนว่าจะมีการออกแบบเบาะนั่งแถวที่สองและสามให้นั่งสบายขึ้น เพราะเบาะรองต้นขารุ่นเดิมและจะดูสั้นกว่าคานิวัลใหม่ ทำให้หมดความกังวลใจไปได้ส่วนหนึ่งว่า ผู้โดยสารแถวที่สองและสามจะนั่งสบายไหมเมื่อเดินทางไกล คาดว่านั่งสบายกว่าเดิมแน่ๆครับ ส่วนเบาะนั่งแถวที่สี่น่าจะถูกออกแบบมาในลักษณะ dog seat คือตัวเบาะมันเล็กมากเลยนะฮะ ถ้าอยากจะนั่งกันจริงๆก็ต้องจัดเบาะแถวสองและสามกันให้ดี แต่ที่น่าประทับใจก็คือการพับเบาะที่ไม่ซับซ้อนและยุ่งยากเกินไป สิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกตื่นเต้นกับ All New Kia Carnival ออกมามากก็คือ การเปลี่ยนแปลงวัสดุตกแต่งภายในที่ดูหรูหราขึ้น และมีการเปลี่ยนโทนสีภายในห้องโดยสารที่ฉีกแนวจากสีเบจหรือสีดำมาตรฐานไปเลย คงเพราะว่ารถคันนี้ถูกออกแบบมาเอาใจลูกค้า Gen X และ Gen Y ที่ต้องการรถครอบครัวที่มีสีสันไม่น่าเบื่อ แต่ก็ต้องคงไว้ความพรีเมียมแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ในตัวนั่นเองครับ และมีบางฝ่ายวิเคราะห์กันว่าทำไมยอดจอง สองพันยี่สิบเอ็ด เกีย คาร์นิวัล ถึงถล่มทลายเอามามาก อาจเป็นเพราะว่าภายในงานนี้ Toyota ไม่ได้เอา Majesty มาโชว์นะฮะ เพราะปัจจุบันเนี่ยแทบจะส่งมอบกันไม่ทันแล้วนะเจ้า Majesty จึงไม่มีความจำเป็นจะต้องโชว์ในงานนี้อีกเลย อีกทั้งประกอบกับ Hyundai เอช วัน ก็ปลายอายุโมเดลออกมามากแล้ว รอวัน model change สถานเดียวเท่านั้น และเมื่อยนตรกิจเกียร์และเกียร์เกาหลีใต้ มีกำลังใจล้นหลามจากยอดจอง All New Kia Carnival แล้ว เราต้องติดตามกันต่อไปว่า เกียเซลโทสถานีต่อไปที่จะขึ้นสายการผลิตในเวียดนาม จะได้รับการตอบรับดีในไทยมากน้อยแค่ไหนกันครับ สำหรับสเปค All New Kia Carnival ในไทยทุกรุ่น ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล Smart Stream สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสอง แรงม้าที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่สิบห้า กิโลกรัมเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะพร้อม Manual Mode ครับ นอกจากเกีย คาร์นิวัลโฉมใหม่มีวิวัฒนาการด้านการออกแบบแล้ว พวกเขายังเพิ่มมิติความปลอดภัยอีกระดับ โดยการเพิ่มวัสดุโครงสร้างและตัวถังที่แข็งแกร่งขึ้น มีระบบความปลอดภัยรอบคัน ได้แก่ถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบ พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่เรียกว่า Drive Wise ได้แก่ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดมุมอับสายตา ประตูสไลด์ไฟฟ้าเพื่อป้องกันการเปิดประตูโดยพลการ หากตรวจจับว่ามีรถหรือวัตถุเคลื่อนไหวใกล้ๆประตูพร้อมส่งเสียงเตือน ระบบ Smart Cruise Control แปรผันตามความเร็วรถคันหน้า และสามารถหยุดรถได้เองเมื่อตรวจพบเหตุฉุกเฉิน ระบบช่วยประคองพวงมาลัยให้อยู่ในเลน หากพบว่าผู้ขับขี่จะขับรถหลุดเลน ระบบก็จะหน่วงพวงมาลัยกลับมาให้ กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ Rear Cross Traffic Alert เซ็นเซอร์ช่วยจอดรถ รุ่นท็อป เอส เอ็กซ์ แอล มาพร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานเต็มพิกัดแขนมาก ได้แก่ หลังคาซันรูฟไฟฟ้า สอง ตำแหน่ง ระบบทำความร้อนและเย็นเบาะนั่งคู่หน้า ม่านบังแดดสำหรับผู้โดยสารแถวที่ สอง และ สาม ระบบจดจำตำแหน่งที่นั่งและกระจกมองข้างฝั่งผู้ขับขี่ สอง ตำแหน่ง เกียร์หมุน Shift by Wire ระบบเครื่องเสียง Bose พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่ง รองรับ Wireless Charger หากใครๆได้เจ้า Carnival มาขับแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับผม หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ